ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ik AutoReviews ช่องที่คุณจะได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีประสิทธิภาพและทุกอย่างที่ผู้ขับขี่ตัวจริงต้องรู้ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Honda Gold Wing ปี สองพันยี่สิบห้า รถทัวริ่งระดับพรีเมียมที่ยังคงรักษาตำนานของความหรูหราและนวัตกรรมสำหรับการเดินทางไกล พร้อมการปรับปรุงใหม่ที่จะยกระดับประสบการณ์ขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น สิ่งแรกที่สะดุดตาใน Gold Wing ปี สองพันยี่สิบห้า คือรูปลักษณ์ที่โดดเด่นการออกแบบที่ลื่นไหลและสไตล์อากาศพลศาสตร์ยังคงเป็นจุดเด่น แต่มีการปรับเล็กน้อยเพื่อให้ลู่ลมมากขึ้นและลดแรงต้านลม นอกจากนี้ยังมีสีใหม่แบบด้านให้เลือกควบคู่กับสีเงาแบบมาตรฐาน กระเป๋าข้างถูกปรับให้เพรียวบางลงแต่ยังคงจุสัมภาระได้เท่าเดิม เพื่อความสมดุลและความสวยงามที่มากขึ้น เครื่องยนต์ยังคงใช้แบบ หก สูบนอนขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบและนุ่มนวล ในปี สองพันยี่สิบห้า Honda ได้ปรับปรุงระบบให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ระบบคันเร่งไฟฟ้าได้รับการอัปเกรดให้ตอบสนองเร็วขึ้น และปรับแผนการจ่ายเชื้อเพลิงให้แม่นยำยิ่งขึ้น รองรับโหมดการขับขี่หลายแบบทั้งทัวร์ สปอร์ต Rain และ Econ ช่วยให้การขับขี่เหมาะสมกับสภาพถนนและอากาศมากที่สุด ระบบเกียร์ ดี ซี ที เจ็ด สปีดยังคงเป็นหนึ่งในระบบที่ล้ำสมัยที่สุดในกลุ่มรถทัวริง โดยในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้เรียบลื่นขึ้น และควบคุมได้ดีในความเร็วต่ำสำหรับใครที่ชอบการควบคุมแบบแมนนวล ก็ยังสามารถเลือกเกียร์ธรรมดา หก สปีดได้เช่นกันทั้งสองแบบตอบสนองดีเยี่ยมทั้งในการขับขี่ระยะไกลหรือทางคดเคี้ยว อีกจุดเด่นคือระบบ Infotainment ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วเปิดเครื่องได้เร็วขึ้นและทัชสกรีนลื่นไหลขึ้น รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ดีขึ้นระบบบลูทูธเชื่อมต่อเสถียรและสามารถจับคู่กับอุปกรณ์หลายชิ้นพร้อมกัน การสั่งงานด้วยเสียงฉลาดขึ้นและสามารถปรับแต่งอินเทอร์เฟซได้หลากหลายขึ้น เรื่องความสบาย Honda ยังคงเป็นผู้นำเบาะนั่งได้รับการเสริมฟองน้ำให้หนาขึ้น นั่งนุ่มสบายมากขึ้นทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ที่กันลมสามารถปรับไฟฟ้าได้กว้างขึ้น ปรับตามความสูงของผู้ขับขี่ได้ง่าย และยังมีระบบทำความร้อนในเบาะและแฮนด์ที่ปรับอัตโนมัติตามอุณหภูมิรอบข้าง ไม่ต้องตั้งค่าเองให้ยุ่งยาก ช่วงล่างยังคงใช้ระบบกันสะเทือนแบบปีกระหนกสองชั้นด้านหน้า ให้ความนิ่งและควบคุมได้ดีส่วนด้านหลังมีการปรับระบบแดมเปอร์ให้รับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับทางไกลหรือในเมืองก็ยังรู้สึกมั่นใจ จุดศูนย์ถ่วงต่ำช่วยให้ขับง่ายโดยเฉพาะเวลาขับช้า หรือบรรทุกสัมภาระเต็มพิกัด ระบบเบรกแบบ เอ บี เอส พร้อม ซี บี เอส ยังอยู่ครบและในปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับจูนให้สัมผัสการเบรกเป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยเฉพาะในกรณีเบรกกระทันหันหรือถนนลื่น ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและควบคุมการลื่นไถลยังคงมีให้ใช้ ช่วยให้ขับขี่ได้มั่นใจในทุกสภาพถนน ไฟหน้าทั้งคันเป็นแบบเลดสว่างชัดทุกสภาพแสงโดยมีการเพิ่มไฟเลี้ยวที่ออกแบบใหม่ และระบบไฟหน้าเลี้ยวตามมุมที่ปรับตามองศาการเอียงของรถ ช่วยให้มองเห็นชัดในทางโค้งเวลากลางคืน พื้นที่เก็บของยังคงจุได้มากทั้งกระเป๋าข้างและกล่องหลังมีความจุรวมมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ลิตร กล่องหลังสามารถใส่หมวกเต็มใบได้ สอง ใบ และมีระบบปิดอัตโนมัติพร้อมรีโมท ช่องเก็บของมีพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จอุปกรณ์และมีวัสดุกันลื่นภายในเพื่อป้องกันการสั่นของสัมภาระ อีกฟีเจอร์ใหม่ที่หลายคนจะชอบคือระบบกุญแจแบบ keyless ที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะเมื่อผู้ขับขี่เดินเข้าใกล้ตัวรถจะเปิดไฟส่องสว่างอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกยิ่งขึ้นในที่มืด นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง ระบบนำทางพร้อมข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์ และระบบควบคุมความเร็วที่ใช้งานง่ายกว่าเดิม คนที่ชอบเทคโนโลยีจะถูกใจกับแอป MyRide ที่ Honda อัปเกรดใหม่ให้สามารถดูข้อมูลต่างๆ เช่นอัตราการใช้น้ำมัน ประวัติการขับขี่การแจ้งเตือน การบำรุงรักษา และการวางแผนเส้นทาง ซึ่งซิงก์กับหน้าจอบนรถได้อย่างลงตัว แม้จะมีฟีเจอร์มากมายแต่การใช้งานยังคงไม่ซับซ้อน Honda จัดวางปุ่มควบคุมได้ดีใช้งานง่ายหน้าจอและปุ่มควบคุมหลักอยู่ที่แฮนด์ซ้าย ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีขึ้นเล็กน้อย โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถทัวริงขนาดใหญ่ ถังน้ำมันขนาด ห้าจุดห้า แกลลอนทำให้สามารถเดินทางไกลได้โดยไม่ต้องแวะเติมบ่อย ในด้านความคุ้มค่า Honda Gold Wing ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถทัวริงระดับบนที่ให้ฟีเจอร์ครบ ความน่าเชื่อถือสูงขี่สบายและดูแลรักษาง่ายไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางไกลมากประสบการณ์ หรือมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นด้วยรถที่ดีที่สุด นี่คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามข้อมูลรถจักรยานยนต์แบบเจาะลึก เปรียบเทียบรุ่นและเคล็ดลับการขับขี่เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตาม ik AutoReviews ไว้เลยนะครับ มีเนื้อหาอีกมากมายที่คุณไม่ควรพลาด